สวัสดีครับ มาพบกับ Learn from Home กับครูสมิทนพเก้าอีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้คือ อี พี ที่ สิบสอง นั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเราเดินทางมาไกลมากนะครับจาก อี พี ที่หนึ่ง ถึง อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับสำหรับ episode ที่ สิบสอง นี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องลักษณะนามนะครับโอ้โหลักษณะนามเนี่ยออกข้อสอบทุกปีนะครับและเป็นเรื่องที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายมากบางคำนะครับเราไม่รู้เนี่ยว่าลักษณะนามมันคืออะไรอย่างเช่นกระจกเนี้ย ถ้าเป็นกระจกเงาจะใช้ลักษณะนามอย่างไรถ้าเป็นกระจกแผ่นที่เอาไว้แบบติดตามบ้านเนี่ยจะใช้ลักษณะนามอย่างไรเอ๊ะกระจกเงาจะเป็นบานหรือเปล่านะกระจกแผ่น ติดตามบ้านจะเรียกเป็นแผ่นหรือเรียกเป็นบานโอ้ยงงไปหมดเลยดังนั้นนักเรียนจะต้องรู้นะครับซึ่งวันนี้ครูคัดมาให้แล้วนะครับสำหรับลักษณะนามที่นักเรียนควรรู้แต่นอกเหนือจากนี้นักเรียนสามารถไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่เว็บไซต์เอ่อ รอยอินนะครับคือเว็บไซต์ของราชบัณฑิตยสภานะครับสามารถไปดูได้นะครับว่า สิ่งของไหนนะครับหรืออะไรนะครับมีลักษณะนามว่าอย่างไรนะครับอ่ะเราไปดูกันเลยครับ ลักษณะนามนะครับตรงกับสาระที่สี่นะครับหลักการใช้ภาษาไทยมาตรฐานเดิมๆนะครับและรักษาภาษาไทยไว้เป็นสมบัติของชาตินะครับ ตรงกับตัวชี้วัดช่วงชั้นม สี่ถึงหกนะครับข้อที่สองนะครับใช้คำและกลุ่มคำสร้างประโยคตามวัตถุประสงค์เรามาดูครับว่าลักษณะนามแปลว่าอะไรนะครับ ลักษณะนามเกิดจากการสมาสแบบสมาสครับไม่ใช่สมาสแบบสนธิ เกิดจากการสมาสแบบสมาสนะครับ ระหว่างสองคำคือคำว่า ลักษณะ กับคำว่านามครับ สมาสแบบสมาสถ้ามีสระอะเราต้องตัดสระอะออกใช่ไหมครับแล้วค่อยเอามาสมาสกันนะครับเราออกเสียงว่าลักษณะนะครับลักษณะนะครับ แล้วก็นามนะครับลักษณะนามนะครับลักษณะนามหมายถึงคำนามที่แสดงลักษณะของสิ่งต่างๆคำนาม ที่แสดง ลักษณะ ของสิ่งต่างๆนะครับ อย่างเช่นคนมีคนมากี่คน คนหนึ่งคนอ่าไอ้หลังจำนวนอ่ะเขาเรียกว่าลักษณะนามนะครับ ทีนี้เรามาดูครับ โอ้โห ครูคัดมาให้แล้วนะครับ เริ่มเลยครับ กฎหมายครับ กฎหมายลักษณะนามเป็นฉบับครับ หรือมาตราครับ กรณีเป็นฉบับก็คือมันต้องเป็นเล่มๆอ่ะเนาะนะครับ เป็นมาตราก็คือแบบเป็นข้อๆอะไรอย่างนี้นะครับ ขอจาก ซ้ายไปขวาแล้วกันนะครับ คัมภีร์ใบลานครับ เรียกเป็นผูก นะครับ นักเรียนเคยเห็นไหมครับคัมภีร์ใบลานที่จะจารึกพวกบทสวดอะไรไว้อย่างนี้นะครับ ต่อไปครับธูป ลักษณะนามของธูปคือดอกครับ กติกา กติกาคือข้อครับ อ่ามีกติกากี่ข้อ คำขวัญครับคำขวัญเลยครับ นกหวีด ตัว กระจก แผ่น กระจกเงาบาน กระจกเงาก็คือกระจกที่สะท้อนหน้าเห็นหน้าตัวเองนะครับนั้นเรียกว่ากระจกเงาแต่ถ้ากระจกแผ่นก็คือกระจกที่เอาไว้แบบประดับตามบ้านนะครับ ต่อไปครับแคนมองโอ๊ยแคนมันออกเสียงไงเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวนะครับแคนคือเต้าครับ แคนหนึ่งเต้านักบวชครับรูป นะฉันมองเห็นฉันเดินผ่านนักบวชหนึ่งรูปนะครับงาช้างครับกิ่ง นางฟ้า องค์ครับ ฉันเห็นนางฟ้าหนึ่งองค์โอ้เคยเห็นนางฟ้าด้วยเหรอ อาจจะแบบใช้ใน นิทานอะไรพวกนี้เนาะต่อไปครับกระทงกระทงลักษณะนามเป็นใบ หรือเป็นลูกก็ได้นะครับ จดหมายครับฉบับครับ นางไม้ครับตนครับ กระเทียมหัว กลีบ จุกได้หมดเลยกระเทียมหนึ่งหัวกระเทียมหนึ่งกลีบกระเทียมหนึ่งจุก จากที่เอาไว้มุงหลังคาครับเขาเรียกว่าตับ ไม่ต้องเติมตับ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 นะครับ
ไปเที่ยวกันไหม
ตับนะครับนาฬิกาเรือน กลอนหรือคำประพันธ์ครับใช้เป็นบทครับ ชิงชาเป็นข้างหรือคู่ แต่ปกติมันจะมาเป็นคู่เนาะทั้งฉิงทั้งฉาบนะครับเนคไทเป็นเส้นครับ ขนมจีนขนมจีนเป็น จับหรือเป็นหัวนะครับ อ่าแม่ค้าคะเอาขนมจีนอ่าน้ำยาไก่ค่ะเอากี่จับลูกอ่าก็จับมานะครับก็คือที่เขาขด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 ม้วนม้วนไว้นะครับชิงช้าครับชิงช้าเรียกเป็นอัน ตัวโน้ตเรียกเป็นตัว คลุยและปลีใช้เหลาครับ ชิงช้าสวรรค์เป็นเครื่อง นะครับบัตรประชาชนเป็นฉบับ ข้อคิดครับ ข้อคิด ข้อ หรือประเด็น ซอครับซอซอเอาไว้สีซอคันครับซอหนึ่งคันบาทพระใช้ใบหรือลูก ข้อคิดเห็นครับข้อ ประเด็น ประการก็ได้ครับ เนนรูปนี่หนึ่งรูปบายสีสำรับครับ อ่า ขิมครับขิมหนึ่งตัวเครื่องดนตรีนะครับขิมสแตม ดวงครับสแตมเนี่ยเป็นคำ ทับศัพท์ ศัพท์บัญญัติของคำว่าสแตมคือดวงตราไปรษณียากรนะครับ ดวงตราไปรษณียากรนะครับ เบ็ดครับเบ็ดเป็นตัวครับ ขี้แมลงวันหรือไฝเป็นเม็ดครับ อ่าเป็นเม็ดนะครับหรือเป็นจุดก็ได้ ต่อไปครับเครื่องหมายดอกจันอ่ารู้จักใช่ไหมเครื่องหมายดอกจันสะกดอย่างนี้นะครับเครื่องหมายดอกจันเครื่องหมายดอกจันใช้เป็นตัวครับ โบสถ์ครับหลัง เข็มกลัดประดับ อัน ที่จะมีรูปแบบแมลงทับอะไรเอามาติดอะไรตามเสื้อนะครับเข็มกลัดประดับใช้อันแต่เข็มกลัดที่เราเวลากระดุมขาดใช่ไหมครับเราก็จะมาติดตรงนี้เนาะให้มันแบบไม่โป๊เกินไปใช่ไหมครับ เราจะใช้เป็นตัวครับ เราจะใช้เป็นตัวนะครับ อ่า ต่อไปครับตะปูตะปูดอกครับตะปูหนึ่งดอกนะครับ เตียงหรือตู้ใช้คำว่าหลังครับ ประทัด เป็นดอก หรือเป็นตับนะครับกรณีเป็นตับที่เขาจะเป็นประทัดยาวๆนะครับ ตะเกียงใช้ดวงครับ อ่าตะเกียง เข็มทิศ อันครับ เข็มทิศใช้อัน ถนนสายครับ ปิ่นโตเถา ใบ ลูก สายโอ้โหปิ่นโต option เสริมเยอะมากต่อไปครับเขื่อนหนึ่งเขื่อนครับ ทางครับ ใช้เป็นทาง เส้น สายครับ ผ้ากฐินหรือผ้าไตรใช้เป็นชุดหรือลักษณะนามว่าไตรก็ได้นะครับ แบตหมดครับ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนแบตก่อนนะครับ แบตปากกาหมด ไข่มุกนะครับ ไข่มุกเม็ดนะครับ เม็ด นะครับ คติพจน์ บทครับ ครก ใบหรือลูกนะครับ คัมภีร์ก็คัมภีร์ไปเลยครับ คัมภีร์สามคัมภีร์นะครับ เทวดาครับ องค์ นะครับ เทียนเล่ม เทียนพรรษาต้นครับ ธนบัตรฉบับครับ ผ้าป่า กองหรือต้นนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ผ้ากฐินผ้าไตรเป็นชุดหรือเป็นไตรนั่นเองนะครับ เป็นชุดหรือเป็นไตร นะครับ แผนที่ แผ่นหรือเล่มก็ได้ครับ แผลเป็นแห่งครับ ฝน เม็ด หรือเป็นฝนก็ได้ครับ นะครับ ทางหลวงเพิ่มเติมนะครับ ทางหลวงใช้เป็นสายนะครับ เลื่อย เลื่อยไม้นะครับ ใช้เป็นปื้นนะครับ นะครับ อ่า ต่อไปครับ กล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปใช้เป็นกล้องนะครับ กล้อง นะครับ แม่ชี แม่ชีใช้เป็นคนนะครับ แม่ชีหนึ่งคน หน้าถัดมาครับ อ่า หน้าถัดมานะครับ ฝอยทองใช้เป็นแพร ฝีเป็นหัวนะครับ ฝี ไพ่สำรับ หมายถึงไพ่ทั้งห้าสิบสองใบนะครับ เรียกเป็นหนึ่งสำรับนะครับ ถ้าแยกออกมาเป็นใบใบใบก็เรียกเป็นใบ หรือว่าเรียกเป็นแผ่นก็ได้นะครับ เพชร เม็ดครับ พีระมิด พีระมิดเลยครับ พิน คัน พาย พายหมายถึงพายเรือนะครับ เล่ม พายที่เอาไว้พายเรือนะครับ เล่ม พาน เป็นพาน ใบหรือลูกก็ได้นะครับ พัดเป็นเล่มครับ พัด พวงมาลัยดอกไม้เป็นพวงครับ พราหมณ์เป็นคนครับ อ่า มีพราหมณ์หนึ่งคน ไฟฉายกระบอก หรืออันก็ได้ครับ แม่ชีครับเป็นคน เกวียนเป็นเล่ม เต็นท์เป็นหลัง ตู้เป็นหลัง เตียงเป็นหลัง เปียโนเป็นหลัง แว่นตาเป็นอัน ไม้อัดเป็นแผ่น เลื่อยปื้นครับ ปื้นนะครับ แห เป็นปากนะครับ สวิงปากนะครับ พยานปากครับ แม่น้ำสายครับ หน้ากากอันครับ ลอตเตอรี่ฉบับครับ หวี เล่มครับ เห็ดดอกครับ อนุสาวรีย์แห่งครับ เจดีย์องค์ครับ พายุลูก เตารีดอัน ภูเขาลูก เทือกเขาเทือก สุดท้ายครับเมน เมนครับนะเมนเผาศพ นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะนามนะครับ ที่ครูคัดเลือกมานะครับ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ามันมีลักษณะนามอะไรหลายอย่างเยอะมากเลยนะครับ ถ้าครูเอามาทั้งหมดคือน่าจะจบประมาณ เจ็ดร้อย อี พี นะครับ เยอะไปนะครับ เรามาดูแบบฝึกหัด อุ้ยแบบฝึกหัดเรื่องลักษณะนามง่าย เพียงแต่จำให้ได้ว่าลักษณะนามอะไร ควรจะใช้กับสิ่งไหนนะครับ ข้อใดใช้ลักษณะนามไม่ถูกต้องลูกศิษย์ครูกระโดดโจทย์ต้องแม่นเจอคำว่าไม่ให้วงกลมนะครับ ข้อหนึ่งรถสีเหลืองคันนั้น รถใช้กับคันถูกไหมครับ ถูกแล้วนะครับ นอกจากรถที่ใช้กับคันแล้ว ส้อมก็ใช้คันนะครับ ร่มก็ใช้คันนะครับ รถใช้กับคันถูกแล้วนะครับ เขาถามหาข้อไม่ถูกนะ ข้อสองคุณป้าไปตลาดซื้อช้อนใหม่ไปหลายคัน ช้อนหลายคันถูกครับ ชาวนาเดินแบกคันไถ คันเดิม คันไถ คัน ถูกครับ ฉันไปเที่ยวต่างจังหวัดเห็นเกียร์เห็นเกวียนคันเดียวเท่านั้น เกวียนครับ ไม่ได้มีลักษณะเป็นคันครับ เกวียนลักษณะเป็นเล่มครับ ดังนั้นข้อที่ผิดคือข้อสี่ครับ เกวียนลักษณะเป็นเล่มนะครับ ต่อมาครับข้อสองครับ ข้อใดใช้ลักษณะนามไม่ถูกต้องลูกศิษย์ครูกระโดดโจทย์ต้องแม่นเจอคำว่าไม่ให้วงกลม ผมเห็นคุณใช้ปากกาอันนี้เขียนหนังสือมาหลายปีแล้ว ปากกากับอัน ใช่ไหมครับ ปากกาต้องเป็นด้ามใช่ไหมครับ ปากกาต้องเป็นด้าม ดังนั้นตอบข้อหนึ่งเลยครับ ข้อสองครับ ตอนเช้าๆมีสามเณรสองรูปเณรกับรูปถูกแล้ว นะครับ เณรกับรูปถูกแล้ว โทรทัศน์เครื่องกับโทรทัศน์เครื่องถูกแล้วครับ เรามารับประทานอาหารร้านนี้บ่อยๆ ร้านนี้ได้แต้มสะสมแต้มหลายแต้มถูกครับ ในวันสงกรานต์เราใช้เจาะเงินใบเล็ก เจาะเงินใบเล็กคือขันนั้นเล็กๆนะครับ เจาะเงินใบเล็ก ตักจากขันเงินใบใหญ่ ขันเงินใบใหญ่ ถูกแล้วครับ ดังนั้นข้อที่ผิดคือข้อหนึ่งนะครับ ปากกาต้องใช้ด้าม ดินสอต้องใช้แท่งนะครับ ทีนี้ข้อสาม สี่ ห้า หก นะครับ ก็ให้นักเรียนได้ไปทำเองนะครับ เป็นการ ฝึกนะครับ จากแบบฝึกหัดที่ครูกำหนดให้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องลักษณะนาม เรื่องนี้ก็อาจจะง่ายหน่อย มันอยู่ที่ว่าเราจะจำได้หรือจำไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ หรือว่าบางคน ไม่ได้ใช้วิธีจำใช้ดูวิธีเอ่อลักษณะของสิ่งนั้นๆนะครับ ก็ให้นักเรียนได้กลับไปทบทวนนะครับ และสุดท้ายอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ทราบว่าต่อไปครูจะสอนเรื่องอะไรนะครับ จริงๆเนี่ย อี พี เนี้ยเป็น อี พี สุดท้ายสำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ แต่ครูก็จะทำเรื่องอื่นๆมาเรื่อยๆนะครับ เผื่อนักเรียนก็จะได้ทบทวนไปพร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Learn from Home กับครูสมิทนพเก้านะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บาย